หน้าฝนแบบนี้ร่างกายมักเหนื่อยล้าภูมิตกง่วงง่าย แถมผิวก็หมองไม่สดใส แต่รู้ไหมคะว่าเพียงแค่มีน้ำผึ้งแท้ดีๆติดบ้านก็ช่วยฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาสดชื่นได้ง่ายกว่าที่คิด แล้วน้ำผึ้งช่วยดีท็อกซ์ร่างกายได้อย่างไรบ้าง ไปหาคำตอบกัน สุภา beefarm วันนี้ พี่อยากชวนทุกคนมาดูแลสุขภาพแบบง่ายๆ แต่ได้ผลดีด้วย honey ดีท็อกซ์สูตรธรรมชาติที่เหมาะกับหน้าฝนนี้สุดๆเลยค่ะ เพราะช่วงต้นฝนแบบนี้อากาศชื้นเชื้อโรคเยอะ ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรามักจะอ่อนแอลงโดยไม่รู้ตัว ก็เริ่มรู้สึกว่าไม่สดชื่นเท่าเดิม ตื่นมาก็ง่วง หิวบ่อย ผิวไม่สดใส หรือแม้แต่อาการท้องอืดบ่อยๆ ซึ่งน้ำผึ้งแท้ของ SuphaBeeFarm ก็สามารถช่วยได้ในหลายๆเรื่องเลยค่ะ 1. น้ำผึ้งช่วยล้างสารพิษในลำไส้ น้ำผึ้งมีเอนไซม์ธรรมชาติที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ เมื่อดื่มตอนเช้า ร่างกายจะค่อยๆขับของเสียออกมา เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่มีปัญหาท้องผูก ขับถ่ายไม่เป็นเวลา หรือมีอาการแน่นท้องเรื้อรัง 2. เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ในน้ำผึ้งมีสารต้านอนุมูลอิสระและโพลีฟีนอล เสริมการทำงานของเม็ดเลือดขาว เหมาะกับใครเหรอคะ คนที่เป็นหวัดง่าย หรือช่วงนี้ร่างกายอ่อนเพลีย เป็นภูมิแพ้ประจำ 3. ลดอาการอักเสบในระบบทางเดินอาหาร น้ำผึ้งมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียบางชนิดโดยธรรมชาติ ช่วยลดอาการระคายเคืองในกระเพาะและลำไส้ เหมาะกับใครเหรอคะ คนที่กินเผ็ดจัด กรดไหลย้อน หรือแสบลิ้นปี่บ่อยๆ ค่ะ 4. ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น ทำให้รู้สึกผ่อนคลายและหลับง่ายขึ้น เหมาะกับใคร คนที่นอนหลับยากหรือหลับกลางดึก ดื่มน้ำผึ้งอุ่นๆก่อนนอน ช่วยกระตุ้นการหลั่งเซโรโทนิน 5. ฟื้นฟูผิวให้ใสจากภายใน ขับของเสียออกได้ดีขึ้น ผิวก็จะสะอาดใสขึ้นด้วย อีกทั้งน้ำผึ้งยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินได้ดีขึ้น เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำ มีผดผื่น หรือเป็นสิวบ่อยๆ เห็นไหมคะว่าน้ำผึ้งดีๆ แค่ช้อนเดียวทุกเช้า ก็อาจเปลี่ยนทั้งสุขภาพและผิวพรรณของเราได้แบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ยั่งยืน แล้วกลับมาพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับน้ำผึ้งอีกนะ บ๊ายบาย